ขุดบ่อเลี้ยงปลาก็มาถึง EP 4 แล้วนะครับ2วันที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาขุดต่อเลยครับเผอิญว่าผมต้องย้ายน้องวัว 7 ตัวไปอีกที่หนึ่งครับผมต้องปล่อยเขาแล้วเฝ้าเขาเวลาเขากินหญ้าครับถ้าผมไม่เฝ้าวัวก็จะไปที่เดิมผมก็ต้องไล่มาอีกครับวันนี้เป็นวันที่ 3 น้องวัวก็เริ่มปรับสถานที่ได้แล้วเลยวันนี้ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เลยมาขุดบ่อปลาต่อได้ครับสำหรับบ่อปลา EP นี้ก็สำคัญเหมือนกันครับผมเก็บรายละเอียดครับตอนที่ขุดบ่อปลาไม่ค่อยยากเท่าไหร่มันจะยากตรงเก็บรายละเอียดครับตอนแรกๆผมกะว่าจะขุดบ่อเล็กๆทำเล่นๆครับขุดไปขุดมาก็ไม่เล่นแล้วนะครับดินอยู่ข้างบ่อปลาที่ผมขุดออกอยู่นี้ผมจะเอาดินทั้งหมดที่รอบบ่อปลาเป็นนูนๆผมก็จะเอาไว้อีกที่หนึ่งครับที่ผมเอาดินออกห่างบ่อปลาเพราะเวลาเราลงผ้าปูบ่อแล้วดินข้างๆก็จะไม่ไหลลงครับบ่อปลาที่ผมขุดอยู่นี้ผมกะว่าจะเลี้ยงปลานิลและปลาทับทิมครับส่วนปลาดุกผมกะว่าจะเลี้ยงอีกหนึ่งบ่อที่ผมยังไม่ได้ขุดครับเทคนิคการขุดบ่อเลี้ยงปลานิลให้โตไวเราต้องขุดบ่อลงไปให้ลึกๆประมาณ1 เมตรได้ครับขั้นต่ำถ้าเราขุดบ่อปลาตื้นเกินไปเวลาแดดจัดๆน้ำในบ่อเราก็จะร้อนส่วนปลาที่เราเลี้ยงก็จะเครียดและขาดออกซิเจนและปลาที่เราเลี้ยงจะตุยได้สำหรับขุดบ่อเลี้ยงปลานิลนะครับต้องให้ลึกๆนะครับยิ่งลึกมากก็ยิ่งดีกับปลาที่เราเลี้ยงครับเพราะน้ำอยู่ก้นบ่อลึกๆแสงแดดจะส่องไม่ถึงน้ำก็จะเย็นปลาก็จะอารมณ์ดีครับแล้วสิ่งสำคัญปลาก็จะโตไวครับผมเลยต้องขุดให้บ่อปลาลึกกว่าเดิมทีนี้ก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับใครอยากเลี้ยงปลานิลหรือปลาทับทิมอยู่ในพื้นที่ของตัวเองถ้าใครอยากจะเลี้ยงปลาดุกเอาแบบไหนก็ได้ครับปลาดุกเลี้ยงง่ายครับย้ำเลยนะครับถ้าใครอยากจะเลี้ยงปลานิลหรือปลาทับทิมอย่าขุดบ่อตื้นนะครับต้องขุดบ่อลึกๆเท่านั้นครับใครที่ติดตามผมที่ผมได้ปล่อยปลานิลกับปลาทับทิมอยู่หน้าบ้านผมเลี้ยงปลานิลปลาทับทิมได้ประมาณ1ปีกว่าๆปลานิลและปลาทับทิมก็เริ่มเท่าฝ่ามือของผมปลานิลและปลาทับทิมที่ผมเลี้ยงลอยตุยเต็มบ่อและผมไม่รู้สาเหตุว่าเพราะอะไรผมก็เปลี่ยนน้ำไปแล้วผมก็ได้รู้ทีหลังว่าบ่อที่ผมขุดมันตื้นเกินไปทุกอย่างที่ผมพูดมาก็เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอครับแล้วผมก็ไม่อยากให้ทุกคนมาเจอแบบผมครับเพราะมันเสียดายมากๆกว่าจะเลี้ยงได้ก็เป็นปีครับกว่าจะโตคลิป EP 4 มันสำคัญมากๆรายละเอียดวิธีการขุดบ่อครับถ้าใครอยากมีบ่อปลาเป็นของตัวเองก็ติดตามผมจนกว่าผมจะปล่อยปลานะครับแล้วค่อยทำรายละเอียดบ่อปลาที่ผมทำนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะแล้วเอาไปทำตามผมปลาที่เราเลี้ยงก็จะโตไวแล้วก็ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอีกครับผมเพราะผมลองผิดลองถูกให้แล้วครับเอาไปทำตามผมลองถูกอย่างเดียวครับต้องวางระบบน้ำล้นอีกนะครับเวลาฝนตกน้ำท่วมฝุ่นหรือใบไม้หรือเศษต่างๆมันหล่นอยู่บนน้ำเวลาเราเติมน้ำไปน้ำก็จะไหลไปในท่อที่เราวางไว้ครับเป็นท่อระบบน้ำล้นครับบ่อปลาที่ผมขุดก่อนหน้านี้ค่อนข้างมีปัญหาที่หลังเยอะมากๆครับผมได้มีโอกาสได้ขุดบ่อปลาอีกรอบบ่อปลาที่ผมขุดนี้ผมก็จะบอกจากประสบการณ์ผมทั้งหมดครับ EP นี้ก็เป็น EP 4 EP หน้าก็เป็น EP 5 ครับก็ติดตามคลิปหน้าได้เลยครับก็จะมีเก็บรายละเอียดเป็นตอนตอน EP EP ไปครับอุปกรณ์ที่ผมขุดก็สังเกตเอานะครับตัวนี้ผมไม่ได้บอกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกกี่ตอนสำหรับบ่อปลานี้ผมก็จะทำไปเรื่อยๆครับก็จะบอกเทคนิครายละเอียดไปเรื่อยๆเช่นกันครับผมวันหนึ่งผมขุดแค่ประมาณ1ชั่วโมงเท่านั้นครับต่อวันผมต้องนั่งดูวัวกินหญ้าตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ